สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิม วันนี้ก็ มีประเด็นพูดคุย ที่ น่าจะเป็นเรื่องที่ น่าสนใจติดตามนะครับ เรื่องแรกก็จะพูดถึงเรื่องคุณทักษิณชินวัตรหน่อย เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมานั้น ก็มีบอกว่าคุณทักษิณ นั้นเปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก ในกองเชียร์ที่เคยอยู่ในปีกคุณทักษิณเนี่ยนะครับ บางคนก็บอกว่าเนี่ยพฤติกรรมของคุณทักษิณนี่ สนับสนุนกันมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเป็นสลิ่มอ่าไอ้คำว่าเป็นสลิ่มนี่ก็เป็นภาษา ทางการเมืองนะครับ ความหมายก็ เหมือนกับว่าเป็นพวกที่ ปกป้องสถาบันอะไรเงี้ยนะครับ ไม่เอาด้วยกับพวกที่เคลื่อนไหวล้มเจ้าเลยถูกตั้งข้อหาว่าเป็นสลิ่ม อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้ง ในสมุทรปราการ ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ครับวันอาทิตย์ที่เก้า ก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง พรรค ร่วมรัฐบาลก็ส่งคนเดียว คือคุณกรุงศรีวิไล ในขณะที่พรรคฝ่ายค้านนั้น มากันเต็มเหนียวครับมากันสามพรรคเลยครับเหลือเชื่อครับ แล้วมันจะไปพลิกชนะ พรรครัฐบาลได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววิเคราะห์กันครับ ส่วนเรื่องแรกนั้นก็ แสดงความเห็นในเรื่องของคุณทักษิณก่อนนะครับ ประเด็นคุณทักษิณนี่ที่เป็นที่ฮือฮากันมากก็คือ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ ซึ่งเป็นวัน เฉลิม พระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ในวันนั้นก็ คุณทักษิณนี่มีการเปลี่ยน ภาพโปรไฟล์ ในหน้า Facebook หรือในหน้าเพจทักษิณชินวัตรนะครับ ที่มีคนติดตามเป็นล้านเหมือนกัน ที่สร้างความแปลกใจมากก็คือมีการเปลี่ยนภาพ จากที่เคยใช้เดิมเนี่ยนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์วปลครับ พร้อมด้วยข้อความ บรมราชาภิเษกบรมกษัตริย์ เฉลิมสวัสดิ์รัฐสีมา พระบารมีเกริกก้องฟ้า ปก ประชาราษฎร์ร่มเย็น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้า ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร การเปลี่ยนภาพโปรไฟล์นี่แหละครับเป็นเรื่องเลยครับ หลังจากเปลี่ยนโปรไฟล์มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ไม่ได้เปลี่ยนกลับนะครับ ก็ยังใช้โปรไฟล์ ที่เป็น สัญลักษณ์วปล ของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหน้า เพจของคุณทักษิณ แล้วคนหนึ่งครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ นำมาสู่ประเด็นพูดคุยวันนี้ก็คือคุณปวิน นามสกุลรู้สึกจะเป็นชัชวาลพงษ์พันธ์หรือไงเนี่ยฮะ คุณปวินก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเกียวโต แล้วก็โดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เพราะว่าคุณปวินนั้นพฤติกรรมของคุณปวินนี่ก็ ชัดเจนนะครับใครที่ติดตามอ่าน Facebook อ่าน ของแกเนี่ย คุณปวินก็ไปตั้ง เฟซชื่อ Loyalist Marketplace ก็เป็น Facebook หนึ่งที่ มีเนื้อหาในลักษณะของการหมิ่น ของการจาบจ้วง ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ รับรู้กันครับแต่ว่า ประเด็นที่ ผู้คนอาจจะแปลกใจกัน ก็คือปวินเนี่ยนะครับก็ออกมาโพสต์ ในโซเชียลเนี่ยครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ ทักษิณ ในกรณีที่มีความรู้สึกว่าทักษิณนั้นเปลี่ยนไป รวมถึงไปโพสต์ข้อความ ในเฟซของ เอ่อ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับคุณปูเนี่ย คือการไปโพสต์ข้อความอะไรลักษณะอย่างนี้ของคุณปวินเนี่ย ก็ทำให้มีการตั้งคำถามตามมาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วส่วนหนึ่งก็มองว่า คงจะเป็นเรื่องความคิดเห็น ที่แตกต่างกันชัดเจนแล้วครับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะการที่คุณทักษิณออกมา โพสต์ Facebook แล้วก็ใช้ภาพโปรไฟล์อย่างที่ผมเล่าตอนต้นเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ คุณทักษิณไม่เคยทำมาก่อน พอทำอย่างนี้ก็ทำให้กองเชียร์เนี่ยนะครับในหน้าเพจในหน้าเฟซเนี่ย อาจจะไม่สบายใจแล้วก็มี การวิพากษ์วิจารณ์ใช้ถ้อยถ้อยคำตำหนิ สนใจก็เข้าไปอ่านในรายละเอียดนะครับผมก็จะไม่ลงในรายละเอียดว่า มีคอมเมนต์อะไรแต่ว่าประเด็นที่อยากจะมาพูดกันก็คือ อันนี้อาจจะเป็น จุดเปลี่ยนจุดหนึ่งของคุณทักษิณนะครับต่อสถานการณ์ทางบ้านเมืองด้วย เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนจะเป็นเรื่องที่มัน รับลูกต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ ก็คือข่าวที่ว่า คุณทักษิณเนี่ย ที่บุตรชายนะครับโอ๊คพานทองแท้ ก็เป็น ประธานบริหารเป็นเจ้าของเจ้าของ เอ่อช่อง ไวทีวีนะครับ ก็ในเมื่อวันวันจันทร์ที่สามที่ผ่านมาเนี่ย มีการเคลื่อนไหว ของกลุ่ม นักศึกษานะครับที่เคลื่อนไหวทางการเมือง มีกลุ่มมอเกษตรมีกลุ่ม ก็เป็นกลุ่มชื่อใหม่ครับออกมาเคลื่อนไหวกันแล้ววันนั้นเนี่ย มีการเคลื่อนไหวอ่านแถลงการ สามข้อ ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใจนะครับว่า คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกัน เปิดหน้ากัน เหมือนกับท้าทาย ในสิ่งที่ไม่เคยทำกันมาก่อน ช่วงที่จะมีการอ่านแถลงการเนี่ยนะครับ ก็ มีการตีปี๊บออกข่าวครับว่า สื่อออนไลน์ ทีวีดาวเทียมเนี่ยครับอย่าง Voice ที วี เนี่ย ก็จะมาร่วม ในการถ่ายทอด เหตุการณ์การอ่านแถลงการด้วย ก็มีการแพร่ข่าวสารกันในส่วนของ กองเชียร์เนี่ยครับ เหมือนกับบอกให้รู้ว่าเดี๋ยวคอยติดตามนะครับตอนอ่านแถลงการเนี่ยเพราะเดิมปกติพวกนี้เขาก็จะเคลื่อนไหวในหน้าโซเชียลอยู่แล้วแต่ว่าการรับรู้เนี่ย มันมันไม่หลากหลายมันไม่เหมือนกับการเผยแพร่ในช่องทีวีเนี่ยครับ Voice ที วี ตกลงในเบื้องเบื้องต้นนะครับว่าจะร่วมถ่ายทอดแถลงการตรงนี้ แล้วก็ อยู่ๆก็ไม่มีการถ่ายทอดครับ ผู้คนก็แปลกใจกันที่ติดตามสถานการณ์กัน ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าแหล่งข่าวของผมฝ่ายความมั่นคงเนี่ยครับ ก็มาขยายความชี้แจงในเรื่องนี้ ก็เล่าให้ฟังครับว่า คุณทักษิณเนี่ยหลังจากที่รับรู้ว่า ช่อง Voice จะไปถ่ายทอด ก็มีการสั่งลงมาครับว่า ห้ามไม่ให้ถ่ายทอด การอ่านแถลงการเนี่ยนะครับอย่างเด็ดขาด เมื่อทักษิณมีคำสั่งลงมาอย่างนั้นเนี่ย การถ่ายทอดมันก็ไม่เกิดขึ้นครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อประติดประต่อให้เห็นภาพถึงสาเหตุที่คุณทักษิณเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะหากให้ Voice ที วี เนี่ยนะครับที่มีบุตรชายเนี่ยออกมาถ่ายทอด แถลงการลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นการสื่อสาร ให้เกิดความเข้าใจผิด ต่อที่มีต่อตัวคุณทักษิณซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วคุณทักษิณก็ ถูกมองจากคนหลากหลายกลุ่มนะครับว่าอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ หลากหลายชนิดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยตั้งแต่การเปลี่ยนโปรไฟล์ เอาสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบมาแล้วจนวันนี้โปรไฟล์ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ มีเรื่องของ Voice ที วี เข้ามาเนี่ย แล้วก็ในส่วนของคุณปวินเองก็ออกมาเขียน ข้อความในโซเชียลใน Facebook เหมือนกับตำหนิไกลๆไม่พอใจกับ การกระทำของคุณทักษิณเนี่ย มันก็บอกถึงความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ ในเรื่องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งคุณทักษิณนั้นประกาศตัวอย่างนี้ก็เหมือนกับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหว ของนักศึกษา ส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็อ้างว่า เป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มตัวแทนของประชาชนปลดแอกหรือเยาวชนปลดแอกหรือว่าแล้วแต่ชื่อกลุ่มที่จะตั้งมาเนี่ยครับเพื่อออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้ซึ่งคุณทักษิณก็ประกาศตัวชัดเจนว่า ไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้สนับสนุน อันนี้ก็น่าจะ เป็นอะไรที่มัน ให้สังคม เข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะกรณีของโอ๊คพานทองแท้ก่อนหน้านั้น ที่มีคดี ฟอกเงิน แล้วอัยการไม่ไม่อุทธรณ์คดีเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่พูดคุยกันมากในช่วงก่อนเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ก็จบไปแล้วครับเพราะอุทธรณ์ก็ตัดสินไปเด็ดขาดแล้วก็ไม่มีการอุทธรณ์ในเรื่องนี้ คนก็มองว่าเอ๊ะมันจะมาเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่เนี่ยครับก็อันนี้ก็ ไปวิเคราะห์ วิจารณ์ไป สรุป กันเราเองแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากจะไปคอมเมนต์อะไรในประเด็น เรื่องที่เกิดขึ้นกรณีของบุตรชาย แต่ว่าผมเอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยครับเพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจน จุดยืนของ ทักษิณชินวัตรนะครับ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยที่เคยมีคนตั้งข้อสงสัยต่างๆนานาเนี่ยนะครับ มาวันนี้ผมว่าชัดเจนมาก แล้วกรณีของ Voice ที วี นี่ก็เป็น เรื่องที่ทำให้กองเชียร์ ผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับก็ถึงกับมา เขียนข้อความในโซเชียลตำหนิวิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องเลือกตั้งครับ ในเขตสมุทรปราการเขตห้า ในวันอาทิตย์ที่เก้าสิงหาคม ผู้สมัครนะครับตัวยืน เป็นแชมป์เก่าเนี่ยครับ คือกรุงศรีวิไลสุทินเผือก เที่ยวที่แล้วได้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ชนะคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์ จากพรรคเพื่อไทย ได้มา สามหมื่นสามพัน ครับ ส่วนไตรยวัฒน์อิ่มใจเนี่ยนะครับพรรคก้าวหน้า ได้มา สามหมื่นหนึ่งพัน แต่เที่ยวนี้พรรคก้าวหน้าถูกยุบเป็นพรรค เป็นพรรคก้าวไกล แล้วก็ผู้สมัครก็เปลี่ยนตัวนะครับ ในขณะที่พรรคเสรีรวมไทยนั้น ครั้งที่แล้วได้ สามพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ผู้สมัครคือคุณมานะบุญมาก เที่ยวนี้ก็ลงสมัครในนามของพรรคเสรีรวมไทยครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่สู้กันจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการต่อสู้ของสามคน ก็คือกรุงศรีวิไลพลังประชารัฐ สลินทิพย์พรรคเพื่อไทย แล้วก็ตัวแทนของพรรค ก้าวไกล แต่ว่าคะแนนในการเลือกตั้งปีหกปีหกสองเนี่ยนะครับเดือนมีนาคมหกสองเนี่ย กรุงศรีวิไลชนะสลินทิพย์นี่อยู่ประมาณ แปดพัน คะแนน แล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผมแปลกใจมากก็คือทำไมพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ถึงไม่ ตกลงกันเอง แล้วก็ส่งในนามของพรรคฝ่ายค้านร่วมของพรรคใดพรรคหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของตำแหน่งก็คือพรรคเพื่อไทย แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลนี่แหละครับ กลับไม่บายให้ ลงมาแข่งสู้ด้วย ก็สะท้อนบอกอย่างดีครับ ถึงปัญหาที่มีเป็นความขัดแย้งในพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเอง ไม่ใช่ส่งเพียงสองพรรคนะครับ เสรีรวมไทยก็มาด้วย เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านเนี่ยลงสามพรรค โอกาสถามว่าโอกาสที่จะพลิกชนะกรุงศรีวิไลเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ครับ เพราะว่าสนามเลือกตั้ง ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย กรุงศรีวิไลนี่ก็ถือว่า เป็นแชมป์เก่านะครับ คะแนนนิยมในพื้นที่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี แล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยตระกูล ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ตระกูลอัศวเหมเนี่ย เขาก็เป็น เจ้าของพื้นที่อยู่ แล้วการเลือกตั้งเที่ยวนี้ต้องบอกว่าสู้กันดูเดือดแน่นอนครับ แล้วผมดูดูตัวผู้สมัครของ พรรคฝ่ายค้านแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ พรรครัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะเป็น ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าในการเลือกตั้งตั้งซ่อมเนี่ย สี่ห้าครั้งที่ผ่านมานี่ รัฐบาลกวาดชนะทุกจังหวัดครับ เริ่มตั้งแต่นครปฐมของอนาคตใหม่นะครับ พรรคชาติไทยพัฒนาก็พลิกมาชนะ ไปขอนแก่นของเพื่อไทยนี่พลังประชารัฐก็ชนะ สองพัน คะแนน กำแพงเพชรของพลังประชารัฐก็รักษาที่นั่งไว้ได้ครับ แล้วก็ไปลำปางนะครับ บุตรชายคุณพินิจจันทรสุรินทร์ คุณพินิจบายไม่ลงครับพรรคเพื่อไทยไม่ส่ง พลังประชารัฐส่ง ก็ชนะเสรีรวมไทยไปหลายหมื่น สี่จังหวัดก่อนหน้านี้ก็พลังประชารัฐกวาดหมดครับ ในครั้งนี้ที่สมุทรปราการผมดูแล้วก็ยังให้น้ำหนักของผู้สมัครของพลังประชารัฐนะครับกรุงศรีวิไลเนี่ย น่าจะชนะมารักษาตำแหน่งแชมป์ตรงนี้ไว้ได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าฝ่ายค้านแพ้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่ายค้านแหละครับที่ไม่สามัคคีกันแทนที่จะตกลงกัน แบ่งปันกันหรือว่า ร่วมกันช่วยกันหาเสียงแต่กลับมาแข่งกันเอง เพราะนั้นคะแนนมันก็จะแตกครับในส่วนนี้ PEPtalk วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ติดตามกันใหม่สัปดาห์หน้าครับแล้วก็ติดตาม รายการประจำที่ผมจัดอยู่ก็จะมีช่วง คุยเคาะจากเจาะข่าวนะครับเที่ยงห้าสิบ แหล่งข่าวเล่ามาไลฟ์ทาง Facebook สี่โมงเย็นครับแล้วก็ตอนทุ่มครึ่ง ออกทางรายการช่องสิบแปดครับ สวัสดีครับวันนี้ลาก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ